สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 ทุกคน กลับมาพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษา ในวันนี้เราจะขึ้นหัวข้อ เข้าใจคุณค่าของชีวิตนะคะเด็กๆ ตัวชี้วัดของหน่วยที่ 2 นะคะ นักเรียนสามารถอธิบายความสำคัญของการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะไปเรียนรู้หน่วยที่ 2 เข้าใจคุณค่าของชีวิตแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นมากันเลยค่ะเด็กๆ วิธีที่เราจะสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อนมีหลายวิธีนะคะเด็กๆ 1. เป็นฝ่ายที่เริ่มทักทายเพื่อนก่อนด้วยรอยยิ้ม กล่าวทักทาย หรือเสนอความช่วยเหลือ หรือชักชวนเพื่อนนะคะ 2. เราสามารถสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อน โดยการที่เราเสนอความจริงใจ ไม่กล่าวร้ายเพื่อน ไม่โกหกเพื่อนนะคะเด็กๆ นักเรียนต้องยอมรับในความคิด ความรู้สึกที่เพื่อนรู้สึกแตกต่างกับเราได้ในบางเรื่อง นักเรียนควรเป็นฝ่ายฟังมากกว่าเป็นฝ่ายพูด นักเรียนไม่ควรนำปมด้อยของเพื่อนมาล้อเลียนนะคะ และนักเรียนควรจะหวังดีต่อหน้าและลับหลังเพื่อนค่ะ เพื่อเป็นการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อนที่ดีนะคะ นักเรียนควรจะสนใจ ใส่ใจ และช่วยเหลือเพื่อนเมื่อเพื่อนเดือดร้อน และควรตักเตือนเมื่อเพื่อนทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ นักเรียนควรพูดคุยกับเพื่อนด้วยความเท่าเทียม ไม่แบ่งฐานะ หรือสีผิว หรือเพศนะคะ อีกทั้งนักเรียนควรจะพูดยกย่องชมเชยเมื่อเพื่อนทำดีค่ะ นักเรียนควรให้กำลังใจ ปลอบใจเมื่อเพื่อนรู้สึกผิดหวังหรือท้อแท้ อีกทั้งนักเรียนควรเอาใจใส่เพื่อนมาใส่ใจเรา เข้าใจความรู้สึกของเพื่อน ทั้งหมดนี้จะเป็นการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อนที่ดีนะคะ คุณครูก็คิดว่านักเรียนก็คงอยากจะรักษาสัมพันธ์กับเพื่อนในทางที่ดีใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนควรจะปฏิบัติตามนะคะ ให้ได้ นักเรียนก็จะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนอย่างยืนยาวไงล่ะคะ หลังจากจบคลิปแล้วครูก็มีการบ้านเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนลองทำกันดูนะคะ ให้นักเรียนนะคะ จดนะคะการบ้านตามนี้นะคะ ลงในสมุด และให้นักเรียนติ๊กถูกตามความเป็นจริงนะคะ เช่นข้อแรกนะคะ เป็นฝ่ายเริ่มทักทายก่อนด้วยรอยยิ้ม กล่าวทักทาย เสนอความช่วยเหลือชักชวนเพื่อนนะคะ ถ้าหากนักเรียนทำเป็นประจำนะคะ ให้นักเรียนคลิกตรง ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงช่องทำนะคะ แต่ถ้านักเรียนทำบ้างหรือไม่ทำบ้างนะคะ ก็ให้นักเรียนติ๊กตรงคำว่าทำบ้างนะคะ แต่หากนักเรียนไม่เคยทำเลย ไม่เคยเป็นฝ่ายเริ่มทักทายเพื่อนก่อนด้วยรอยยิ้มหรือกล่าวทักทายเลย ให้นักเรียนติ๊กว่าไม่ทำนะคะ ทำทั้งหมด 12 ข้อง่ายๆนะคะ จากนั้นให้นักเรียนโพสต์การบ้านนะคะ ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะเด็กๆ งานจะได้ไม่ค้างสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ